แบตเตอรี่เลย
หมอน
เหลือเฟือ เขามีสำรอง นักข่าวนักข่าว
สมชายอ๋อนี่ไง
กาแฟสด
นะ
เอาไว้ไม่ได้ไหม
ไม่มีอะไร มันเป็น
นะ
นักข่าวใช่
โรงแรม มันขายกาแฟเหรอ
เออ
มีป่ะเปิดยัง
เปิดเร็ว
น่าจะเปิดแล้วน่าจะเปิดแล้ว
ไม่ไม่ลงล่ะ
โอ้ยไปตลาดเลย
คน เออตลาด
โอ้เดินกัน
กินอะไรอ่ะ
ตาตั้ง
ผมไม่กินผมไม่กินอะไร
ใช่
ตลาดเขาบอกว่ามีมีโจ๊กอร่อย
ตลาดมี
โอ้ยชื่นใจจังเลย
มี เฮ้ยซ้ายนี่บอกว่าวะไม่ใช่นะ
ซ้ายไม่มีศาลาแดง
เดี๋ยวว่าได้ข้ามไปพม่าเองเนี่ย
ทำ
หลง
เขาเรียกเขา
ตามตาม
กลางอ่ะ
หลง
กลาง
ใช่ป่ะ ไปขับไปขับมาเออหนูไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วคะเนี่ยอยู่พม่า บ้านเขามีศาลาแดงอยู่ข้างๆใช่ไหมเขาบอก
ซอยแรก
ไหนวะ เดี๋ยววันนี้จะต้องกินแมกนัมสักแท่งนึงแต่เมื่อวานละ
เมื่อวานก็ไม่มีนะ
จ้า
ไม่มี
ศาลาแดงเหรอ อีหมาอีไก่เร็ว
บีบปิ๊บสิ
มันบีบชาวบ้านเขาตกใจ
มันจะเหยียบ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็สร้างฐานะดีกันนี่เนี่ยไม่ใช่กระจอกเลย
โอ้โหไม่ใช่กระจอกนะ
ทำตึก
อืม
เขามองอยู่อยู่ไงเขาก็ดูอยู่โอ้โห
สวย เออ
ก็เหมือนคนไทยอะไร
ใช่
ว่าก็เริ่มเริ่มมีสตังค์
ไม่ใช่กระจอกแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วอะ
เดี๋ยวทักทายชาวบ้านหน่อย
นี่ศาลาแดงป่ะ
ไหน
ไม่ใช่
เป็นหมู่บ้านเล็กๆเห็นไหม หมู่บ้าน ประมงเหมือนกัน
เดี๋ยวมีเวลาก็มาอยู่นี่สักอาทิตย์หนึ่งนะ
หมู่บ้านเล็ก
นี่สะพานอุตมะเห็นแล้วนี่ศาลาแดงแดงแดง
นี่สะพาน อ๋อ แสดงว่านี่เราต้องเลี้ยวนี่ใช่ไหม
เออสะพานอุตมะเนี่ย
ๆอะไรไหนเขาบอกว่าสับเลย
นี่ มาฝั่ง
อ๋ออ๋อ
แล้วจำบ้านเขาได้ไหมเนี่ย
มีต้นมะขามอยู่หน้าบ้าน
เหรอ ไม่ใช่อันนี้นะ
ลงไปอีกลงไปอีก เป็นบ้านไม้
อีหมา
ลงไปอีก
นี่ป่ะ
ไม่ใช่
เขาชื่อร้านอะไรเนี่ย
อะไรอรัญญาอะไรไม่รู้อะวินอรัญญา
วินอรัญญา
ดูดิมีป่ะวินอรัญญา
มีต้นมะขามนู่น
อืมดูดิสีชมพูหวานแหววเลย
รั้วสวย
สีชมพู
แต่แล้วหลัง
เนาะ
โอ้โห
นี้พี่ไม่ใช่เล่นๆนะ
อืม ใช่
เดี๋ยวต้องมาถ่ายกับบ้านหลังนี้
คนนี้ที่ ไอ้รวยก็รวยไปไอ้พออยู่พอ
ใช่
นี่ไงนี่นี่นี่สีเขียวนี่ป่ะ
กินก็อยู่อย่างเงี้ยคน ไปอยู่ตรง
ใช่ไหม
ใช่ไหมเออใช่แล้วแล้วเรา
ใช่
เนี่ยเปิดแล้ว
ต้องจอดรถที่ไหนอะ
นี่ที่แหละกลาง
เปิดร้าน
สวัสดีแม่ที่ถามแม่ที่
ถนน
ว่าจะจอดรถที่ไหน